สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องบ่ว่าจะเป็นทางYouTube มหาเฮงพาม่วน นะ สาวเจี๊ยบพาเฮงเจี๊ยบ165 Channel เจอกัน มื้อนี้ก็เป็น แนวทางของ เซียน ลาวเซียนเขมราฐเด้อพี่น้องเด้อ นะหลัง แตก ก็เข้ามาหลายหลายรอบอยู่สำหรับเซียนเขมราฐก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เจี๊ยบ165ก็จะมาตามแนวทางลาวพัฒนาเพิ่นของ วันศุกร์นะเป็นแนวทางลาวพัฒนาของเซียนเขมราฐ วันศุกร์ที่ 13 กันยายน 2567 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานนะ แล้วก็ อย่าลืมนะเด้อ เซียนเขมราฐนี่ เพิ่นมีทั้งแนวทางรัฐบาลไทยแต่ว่าเดี๋ยวใกล้ๆใกล้ๆมอ เดี๋ยวเจี๊ยบ165จะตามมาอีกที่หนึ่งนะคะเนาะสำหรับรัฐบาลไทยเพิ่น คลิปนี้เขาก็จะมาตามของวันศุกร์เป็นแนวทางลาวพัฒนา วันพุธที่ผ่านมาออก อันไหนก็พี่น้อง0667นะ0667 06แล้วก็67เพิ่นก็ได้ เฮ็ดสูตรออกมาใหม่แล้วพี่น้องนะคัดออกมาอีกเส้นเขียนบาลานนี่เวลา แต่ว่าเจ็บสังเกตเมืองนี่เนาะเจ็บ165สังเกตเมืองนี่ของเพิ่นจะไปติดตรงตัว ร่องของเพิ่น เนาะ ตัวรองเฮาจับตาเมืองดีๆพิจารณาเมืองดีๆสำหรับคู่รองเพิ่นจะปล่อยมา ตัวเด่น3ชุดตัวเด่น3ชุดแล้วก็ตัวรองอีก3ชุด แต่ว่าเจ็บ165สังเกตเมืองนี่ ที่มันเข่านี่ที่เข่าดีๆนี่เป็นชุดรองพี่น้อง เนาะกะรอลุ้นนำกันว่าสำหรับวันศุกร์ที่จะถึงนี่วันศุกร์นี้นี่ เพิ่นจะ แตกชุดใด ก็บ่หลายคู่ดอกว่าง่ายๆเพิ่นปล่อยมา6คู่ เด่น3คู่ แล้วก็รองอีก3คู่ แต่ว่าก็จะมาเพิ่มตัวกันอีก2ชุด สำหรับเซียนเขมราฐ อ่ะมาเบิ่งนำกันมาเพิ่นปล่อยคู่ใดออกมาเนี่ย ตัววิ่งตัวลูด ตัวแล่นว่าสัตว์ผู้ใดมักแล่นตัวเดียว ตัวเดียว9นะ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะ ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง ชุดจับคู่ของเซียนแต่ละหม่องแต่ละบอลที่เพิ่นให้มานี่แต่ละที่ที่ให้มานี่นะถ้าเพิ่นให้เป็นเก้า เจี๊ยบ165ก็จะไม่เป็น6นะจะบ่แม่นว่า9อะไรแล้วจะมาเป็น6นะเจี๊ยบก็จะให้9ไปเลยเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะใครจะแบบว่าจะกันจะขึ้นจะลงยังไงให้ FC เฮาพิจารณาเอาทุกๆตัวเลขแนวทางไม่มีใครรู้จะออกตัวไหนให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมทางช่องให้เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นทางเดินของสูตรเซียนเขมราฐเพิ่นแต่ว่าใครที่ติดตามอยู่คอยตามเซียนเขมราฐดอกเนาะก็คือตัวเดียว9นะ จะมาไหมสำหรับศุกร์นี้ตัวเดียว9นะ จับคู่เพิ่นก็เคยแม่นพี่น้องจับคู่เพิ่นก็แม่นหลาย รอบหลายเทื่อแล้วแล้วก็เพิ่นก็คัดคู่เด็ดๆมาให้อีก เมื่อกี้นี่ตัวเดียว9นะคะผู้ใดว่ามักตัวเดียวก็คือเก้าจับคู่นะคะจับคู่ที่เจี๊ยบ165ว่า3คู่เด่น ถ้าผู้ใดว่าโอ้ค่อยตามคู่รองเอาคู่เด่นไปดูก่อนนะตามคู่รองไปจังค่อยตามคู่เด่นมิกเมื่อกี้มันว่า9ตัวเดียว9นะตัวเดียว9จับคู่ออกมาก็จะมี90 98 97อันนี้คือ3คู่เด่นของเซียนเขมราฐ90 97 98เอาง่ายๆ90 97 98เนาะค่ะเนาะตัวรองมานี่ตัวรองเพิ่นนี่เพิ่นจับมานี่ตัวเก่าพี่น้องตัวที่ออกไปบางวันพุธที่ผ่านมาก็คือ76ทิมบ่ได้แต่ว่าสังเกตเมืองแนวทางลาวพัฒนาเนี่ยมักจะมาแต่ชุดเก่ากับว่าเนี่ยพี่น้องสำหรับ76นี่แต่ว่า76ก็มาอยู่ในชุดคู่รองของเซียนเขมราฐนะ3ชุด3คู่ คู่รองเมื่อกี้นี่90 97 98อันนี้เป็นคู่เก่งของเพิ่นชุดเก่งชุดรองนะชุดรองมี76แต่ตัวเก่า76 78 57พิจารณาเบิ่งเอาดีๆพี่น้องนะ76 78 57นี่มา8แล้วก็กัน65กับ59 65 59เจ็บ1 65เทียบเพิ่นอาจจะกลับหัวหรือเปล่าฮะ65แล้วก็59สิกลับบ่กลับสิกันบ่กันก็พิจารณาเอาแต่เพิ่นวง2คู่เหมือนเดิมนะเซียนเขมราฐวง2คู่เหมือนเดิมก็คือ90กับ98ที่อยู่ในชุดเด่นของเพิ่น90แล้วก็98นะทั้งเบิดทั้งมวลที่เพิ่นปล่อยออกมานี่เป็น6 7 8 8คู่รวมตัวกันนะ เพิ่นบ่ได้ปล่อยชุด3ตัวออกมาพี่น้องนะชุด3ตัวรอบนี้ ไม่ปล่อยแต่ว่าถ้าผู้ใดสิจับสี่คู่ก็จับใช้กันพี่น้อง90 98อย่างเงี้ย97 98หรือว่ามาคู่90 57ก็พิจารณาเมืองเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะ ให้แคปภาพแนวทางของ ลาวเซียนเขมราฐ เพิ่นลงช่องมากกะหลายรอบแล้วพี่น้องหลายท่านหลายคนอาจจะคุ้นชื่อเพิ่นแล้วนะเห็นบ่ ที่วงกลมลืมระบายสีที่วงกลมให้ก็คือ90กับ98อยากได้4ตัวก็จับวินอยู่ในนี่แหละพี่น้อง ถ้าผู้ใดตามเซียนเขมราฐนี่ ไหนมีโชคมีหมานำเพิ่นเด้อ FC เด้อนะเผื่อมีโชคมีหมานำกันมาหลายคู่แล้วพี่น้องนี่เอาง่ายๆ90 98 97แต่ว่า มี FC หลายคนอยู่เคยตามคู่รองของเพิ่น <laughs> คู่รองมี3คู่นะเข้าคือเข้าหลุดคือหลุด จะบ่มีว่า76 97แล้วมันกันไปแล้วนี่97นี่แอดมินเจียวสังเกตมัน76นะคู่รองมี76มี78มี578ก็มุง578 8กว่าเพื่อน เอาแค่ภาพตัวกันอยู่ข้างล่างนะตัวกันมี65กับ59อาจจะเป็น กลับหัวหรือเปล่า นะเห็นว่าแคปไป สำหรับรัฐบาลไทยเพิ่น เดี๋ยวคงไปไทยติดตามไปอีกเทื่อนึง ผู้ใดงบหน่อยกันเนี่ยพี่น้อง90 98ไม่แน่อาจจะออกตัวเด่น อาจจะออกตัวเด่น เส้นเข็มมาลาดเด้อพี่น้องเด้อ90 98 97 76 78 57 57นี่มา8หรือจะออก57นี่ คู่สุดท้ายออกดีดี <laughs> แต่ว่า โอกาสกลับกันไว้อยู่ เนาะแนวทางของเซียนเขมราฐเพิ่น หมายถึงว่าส่วนหลายก็มาตรงแต่ว่าจะมาคู่รอง แต่ว่าโอกาสกลับก็มีแต่ว่าก็น้อยกว่ามาตรงอยู่ หรือว่ารอบนี้จะเข้าที่ตัวเด่นนะ90กับ98พิจารณาเมือง FC เด้อ อาจจะท้ายคลิปแล้วใครที่ยังไม่ได้แคปภาพนะใครที่ยังไม่ได้แคป เอามาฝากไว้ก่อน บางทีบ่มีเวลาลงให้นะ ถ้ามีเวลาก็จะลงให้ ก็ขอบคุณแนวทางจากเซียนเขมราฐเพิ่นหลายๆ ที่แบ่งปันให้กับทีมงานมหาเฮงนะ อยู่กับทางช่องกะเปิดตัวมากกะ 53 393 หลายรอบแล้วพี่น้อง สำหรับแนวทางลาวพัฒนาเพิ่นก็แตกดีอยู่ จนเอฟซีได้ถามหาพุ้นละ เอากันเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ติดตามอยู่ชอบคู่เด่นก็ตามคู่เด่น คอยมักคู่รองดอกเจี๊ยบ 165 กะไปตามคู่รองของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ บ่หลายคู่ดอก เพิ่นวงให้แค่สองชุดพี่น้องนะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้เอฟซีแฟนคลับแฟนช่องมีโชคมีหมานเฮงๆ ปังๆ ทุกผู้ทุกคนนะ ให้เฮงให้ปังทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ